ผมรู้นะครับและผมเข้าใจว่าอาจารย์ผู้เขียนนะครับปัดข้อเสนอของทีมงานนะครับว่าจะทำชุดเกราะแบบในอนิเมะนะครับแต่ที่ผมไม่เข้าใจก็คือไม่เข้าใจจริงๆเลยนะครับว่าไอชุดเกราะพวกนี้มันคือชุดเกราะอะไรกัน สวัสดีครับผมสวีทนะครับวันนี้อยู่ในช่วงรีวิวภาพยนตร์นะครับ เป็นการรีวิวแบบสับแหลกนะครับและก็ spoil ไปด้วยในตัวนะครับวันนี้มากับ Knight of Zodiac นะครับหรือที่รู้จักกันใน saintseiya ฉบับคนแสดงนั่นเองนะครับโดยผมจะขอรีวิวแบบแบ่งเป็น2ส่วนนะครับก็คือส่วนที่ชอบนะครับกับส่วนที่ไม่ชอบก็แล้วกันนะครับซึ่งตัวผมเองนะครับก็ไม่ใช่แฟนเดนตายของ saintseiya นะครับไม่เคยอ่านมังงะนะครับเคยดูอนิเมะแค่บางภาคเท่านั้นนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมนั้นก็เป็นคนที่ชอบ saintseiya นะครับชอบพวกธีมชุดเกราะธีมจักรราศีอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มีโกเซนในดวงใจเป็นชากะนั่นเองนะครับ เอาล่ะนะครับเรามาเริ่มรีวิวกันเลยแล้วกันนะครับในสิ่งที่ชอบกันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมขอคิดแป๊บนึงนะครับในสิ่งที่ชอบ สิ่งที่ชอบสิ่งที่ชอบสิ่งที่ชอบ อ่ะคิดออกแล้วนะครับสิ่งที่ชอบอย่างแรกเลยนะครับก็คือแม็คเคนยูนะครับพระเอกของเรื่องเลยนะครับชายผู้แบกหนังเรื่องนี้ไว้บนบ่านะครับการแสดงดีแอคชั่นดีนะครับหน้าตาหล่อเหลาหุ่นก็แบบเท่สุดๆไปเลยนะครับและก็สิ่งที่ชอบอย่างที่สองนะครับก็คือฟินิกนีโรนะครับหรือก็คือฟินิกอิคินะครับชื่อในอนิเมะนะครับแต่ว่า ในเรื่องนะครับจะเปลี่ยนชื่อเป็นนีโรแทนนะครับโดยที่ผมเนี่ยได้เห็นเขาครั้งแรกนะครับในภาพนิ่งหรือว่าในตัวอย่างนะครับผมรู้สึกตลกมากนะครับว่าทำไมชุดเกราะมันเป็นอย่างนั้นนะครับทำไมหัวมันดูใหญ่ๆแปลกๆนะครับแต่ว่าพอมาอยู่ในหนังนะครับทำไมมันถึงเท่ขึ้นขนาดนี้นะครับยิ่งฉากสวมเกราะนะครับแล้วมีฟินิกซ์ลอยมาข้างหลังนะครับมันยิ่งเท่นะครับตอนที่ปล่อยพลังคอสโมออกมาเป็นรูปนกฟินิกซ์กับกลุ่มดาวนะครับยิ่งชอบไปใหญ่เลยนะครับ ยิ่งฉากต่อสู้ฉากปล่อยพลังอะไรพวกนี้นะครับฟินิกซ์ก็ทำได้ดีเลยนะครับเรียกได้ว่าผมชอบฟินิกซ์มากกว่าตัวเพกาซัสที่เป็นตัวเอกเลยด้วยซ้ำนะครับ และสิ่งที่ชอบอย่างที่3นะครับก็คือโกเซน2คนนะครับในฉากเปิดเรื่องนะครับที่ออกมาแค่ประมาณ 2-3 นาทีอะไรแบบนี้นะครับชุดมันเท่นะครับมันดูอลังการดูขลังนะครับสมกับเป็นโกเซนเลยนะครับยิ่งฉากต่อสู้กันกลางท้องฟ้านี่นะครับทำได้ดีเลยนะครับถ้ามีภาคต่อนะครับก็อยากจะขอดูพวกโกเซนเยอะๆหน่อยก็แล้วกันนะครับแต่ว่ากลัวว่ามันจะเจ๊งเราไม่ได้ไปต่อก่อนนะสินะครับ อันนี้ก็น่าเสียดายนะครับแล้วก็รอลุ้นนะครับหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์ให้ได้ดูภาคต่อก็แล้วกันนะครับ สุดท้ายเลยนะครับสิ่งที่ชอบก็คือมารินนะครับการออกแบบชุดการออกแบบตัวละคร character design ต่างๆถือว่าออกแบบตัวมารินออกมาได้ดีเลยนะครับเหมือนกับในอนิเมะเลยนะครับและผมก็ชอบมาก แล้วก็นะครับสำหรับสิ่งที่ไม่ชอบในเรื่องนี้เลยนะครับก็คือ1นะครับเนื้อเรื่องนะครับถ้าใครยังจำ Power Ranger ฉบับหนังได้นะครับมันก็จะแบบนั้นแหละนะครับมันฝึกทั้งเรื่องเลยนะครับทั้งเรื่องจริงๆนะครับแล้วก็จะได้ใส่เกราะสู้กันจริงๆนะครับก็ตอน 20 นาทีสุดท้ายของเรื่องนู่นเลยนะครับแต่ว่าชื่อเรื่องเนี่ยมันคือ Knight of Zodiac นะครับแต่กว่าจะได้เป็นอัศวินนะครับกว่าจะได้เป็น Knight of Zodiac นะครับกว่าจะได้เป็นอัศวินแห่งจักรราศีนะครับก็ท้ายเรื่องเลยนู่นนะครับน่าเสียดายสุดๆเลยนะครับที่ ฉากสู้ฉากสวมเกราะมันน้อยไปหน่อยนะครับ ส่วนที่ไม่ชอบอย่างที่2นะครับก็คือพลังคอสโมนะครับโอ้โหฝึกคอสโมด้วยการต่อยหินให้แตกนะครับ AI นะครับก็หลับตาเพ่งสมาธินะครับอาทิน่าโดนจับก็นั่งสมาธินะครับสู้กันกับฟินิกก็หลับตาเพ่งสมาธินะครับเพื่อปล่อยคอสโมหมัดดาวตกออกไปนะครับแต่ว่าพอปล่อยหมัดดาวตกออกไปนะครับไม่เห็นมีความอลังการหรือความรุนแรงอะไรเลยนะครับแต่ว่าอย่างน้อย CG นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับของพลังคอสโมเนี่ยมันก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับถือว่า CG ดีนะครับถึงแม้ว่าบางฉากเนี่ยมันจะดูเป็น CG จากเกมดู CG ลอยๆบ้างนะครับแต่ก็อย่างน้อยก็ดูดีกว่า Dragon Ball Evolution แน่นอนนะครับ ส่วนที่ไม่ชอบอย่างที่3เลยนะครับก็คือฉากต่อสู้นะครับอย่างที่บอกนะครับว่ากว่าจะสู้กันก็ท้ายเรื่องเลยนะครับการปะทะกันของเพกาซัสกับฟินิกซ์นะครับมันก็ดูสู้กันมันเลยนะครับสู้กันแบบเร็วๆปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าสู้แป๊บเดียวก็จบแล้วนะครับซึ่งเอกลักษณ์การต่อสู้กันของ saintseiya นะครับเวลาสู้กันก็คือปล่อยพลังคอสโมใส่กันใช่ไหมแต่ผมรู้สึกว่าการปล่อยคอสโมใส่กันเนี่ยมันน้อยนิดมากนะครับจะเป็นการต่อยด้วยกำปั้นกันซะมากกว่านะครับ แต่อย่างน้อยนะครับสิ่งที่ทำให้ฉากต่อสู้ดูดีนะครับก็คือฟินิกซ์นี่แหละนะครับผมชอบมากเลยนะฟินิกซ์นีโรนี่เท่มากนะครับกบตัวเพกาซัสเซย่าสมิธเลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่ไม่ชอบอย่างที่4นะครับก็คือไอ้พวกไซบอร์กไฮเทคนี่แหละนะครับมันคืออะไรเนี่ยนะครับแล้วไอ้ตัวร้ายที่ถูกดัดแปลงเป็นไซบอร์กนี่ใส่มาทำไมก่อนครับโดนเซย่าโจมตีทีเดียวร่วงนะครับถูกปูมาตั้งนานผมนึกว่าจะได้เห็นฉากต่อสู้กันนิดนึงนะครับหลังจากที่เซย่าได้เกาะมานะครับแต่กลายเป็นว่าไอ้ตัวร้ายตัวนี้นะครับถูกเซย่านะครับต่อยในหมัดเดียวร่วงนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะใส่ให้มาทำไมนะครับหรือว่ากลัวเสียเวลาหนังเลยนะครับก็เลยต้องรีบจัดการเป้าหมายทิ้งไปนะครับนะแล้วก็ตัวร้ายหลักนะครับที่วางแผนมาตั้งนานนะครับตามล่าอาทีน่ามาตั้งนานนะครับสุดท้ายก็มาแสดงความเป็นแม่นะครับแล้วก็กลับใจกันดื้อๆแบบนี้เลยเนี่ยนะครับอันนี้ก็ดูขัดใจผมนิดนึงนะครับ สิ่งที่ไม่ชอบอย่างที่5นะครับก็คือเพกาซัสคอสนะครับหรือชุดเกราะพระเอกนั่นแหละนะครับนะมันดูจะเป็นนักรบกรีกไหมมันก็ดูเหมือนแหละนะแต่ว่าบางมุมก็ดูเหมือนชุดเกราะหนังจีนยุคสามก๊กอะไรแบบนี้นะครับยิ่งหมวกนี่ยิ่งไม่ผ่านเลยนะครับเพราะว่ามันรู้สึกว่าหมวกเนี่ยมันจะดูหลวมๆไปหน่อยนะครับดูมีช่องว่างในหมวกเยอะไปหน่อยครับด้านข้างนะครับแต่ว่ายังดีที่เวลาปิดปากมันดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับตอนปิดปากแต่รายละเอียดชุดเกราะต่างๆเนี่ยมันดูไม่ผ่านเลยนะครับชุดเกราะไม่มีความแวววาวเงาสะท้อนแสงอะไรเลยนะครับมันก็เลยดูไม่ค่อยเข้ากันเวลาแบบมีพลังคอสโมสีฟ้าขึ้นมาอะไรแบบนี้นะครับ เอาล่ะสุดท้ายเลยก็แล้วกันนะครับก่อนจะจบรีวิวนะครับมีแถมนิดหน่อยก็คือฉากจบนี่มันอีหยังว่าสุดๆเลยนะครับกับฉากจบที่อาทิน่าจะระเบิดโลกแล้วนะครับแล้วพระเอกเราเนี่ยก็ ฝ่าคลื่นพลังไปนะครับจนชุดเกราะเนี่ยหลุดลุ่ยไปหมดแล้วนะครับเหลือแต่กางเกงนะครับนี่มันกางเกงเดอะฮักหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็แบบฝ่าคลื่นพลังเข้าไปนะครับไปถึงตัวอาทิน่านะครับแล้วก็พูดเป็นเหมือน พลังแห่งมิตรภาพนะครับเข้าใจไหมว่าพูดเพื่อให้อาทิน่าสงบนะครับเพื่อให้แบบนางเอกเราเนี่ยสะกดพลังอาทิน่าลงไปได้อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็จบนะครับ ก็คือจบแบบง่ายๆเลยนะครับไม่ได้มีอะไรมากนะครับแค่นั้นเลยแล้วก็ พ่อหนุ่มนีโรนะครับพ่อหนุ่มฟินิกซ์นี่นะครับก็ถือสร้อยโกเซนนะครับซาจิทาเรียสด้วยนะครับราศีธนูใช่ไหมนะครับแล้วก็เลยคิดว่าเอ้ยการถือสร้อยโกเซนไว้แบบนี้เนี่ยคือกะวางแผนไว้มีภาคต่อหรืออะไรแบบนี้นะครับซึ่งมันจะได้มีไหมอะไร <laughs> อันนี้ผมก็คิดนะว่าจะได้มีไหมแต่ใจจริงก็อยากให้มีนะครับไหนๆก็ มีการปูแบบปูโกเซนไว้แล้วนะครับว่าฟินิกซ์นีโรเราเนี่ยจะเอาสร้อยโกเซนเนี่ยไปทำอะไรนะครับแล้วก็ไอ้หนุ่มเดดล็อกตอนต้นเรื่องนะครับไอ้นี่มันใครวะนะครับ <laughs> ใครวะพ่อหนุ่มเดดล็อกต้นเรื่องเนี่ยคือทำเป็นยืนเก๊กเท่นะว่าแบบถอยไปพ่อหนุ่มนะครับแล้วก็จะแบบจะสู้เองนะครับสุดท้ายโดนพวกนักรบไซบอร์กนั้นจัดการในทีเดียวร่วงอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ถูกจับรีดเค้นข้อมูลนะครับ และสุดท้ายนะครับลุงหัวโล้นของเรานะครับไมล็อกนี่เท่สุดๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเอาปืนกับกระบองไปงัดกับพวกใส่เกราะได้นะครับนี่โคตรเท่เลยนะครับและสุดท้ายก็ชอนบีนตายอีกแล้วนั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับ Knight of Zodiac นะครับหรือ saintseiya ฉบับคนแสดงนะครับทุกคนนะครับที่ไปดูมาแล้วคิดเห็นกันอย่างไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับข้อกล่าวว่าสวัสดีครับ